ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า CSM ไคสะโฟนอันนี้เนี่ย มันจะสามารถใช้โหมดคำสั่งเสียงได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนอันนี้เป็นความลับเลยนะครับ มีหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับทุกคน คลิปที่แล้วผมได้ลองทำการกดเลข 555 แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันได้ใช่ไหมทุกคน มันแปลงร่างได้ใช่ไหม แล้วคลิปเนี้ยผมจะลองมาใช้โหมดคำสั่งเสียง ทุกคนคิดว่ามันจะได้ไหมครับ ทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ถ้าทุกคนกด Subscribe เนี่ย มันจะสามารถแปลงร่างและใช้โหมดคำสั่งเสียงได้จริงๆ ทุกคน เอาละจะได้ไม่ได้เราลองมาลุ้นกันนะครับ ลองดูนะทุกคน เฮนชิน แล้วก็กด Enter เฮ้ย เห็นไหมทุกคนมันได้ โอ้โหทุกคน อ่ะลอง complete นี่เห็นไหม ผมไม่ได้หลอกทุกคนนะครับ ใครคิดว่ามันได้จริงทุกคนฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะทุกคน